สนุนนะคะ
อ่าครับผมแล้วอยากจะถามถึงเรื่องโซเชียลแล้วก็กระแสบ้างคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าเช็คไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของลูกเราในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลเนี่ยเขาพูดถึงกันว่ายังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามบ้างไหมครับ
เช็คค่ะเช็คตลอด
เราเป็นยังไงครับรู้สึก
ตลอดเวลา ก็บางบางคอมเมนต์ก็รู้สึก happy แต่บางคอมเมนต์ก็เอ๊ะใช่เหรอแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะมีความรู้สึกว่าก็เราเป็นของตัวตัวเราเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อ่า ครับคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ว่าเป็นยังไงแล้วถ้าสมมติคนที่เขาคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย
ก็ก็ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็
คุณแม่อยากจะพูดอะไรไหมให้เขาแบบเปลี่ยนกลับมาเชียร์ไหมหรือว่าอยากจะแบบว่าให้มาเชียร์ปูนดีกว่าให้เป็นแบบ
ค่ะก็ก็อยากให้ แฟนคลับหรือทุกคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
รักน้องบูนถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยก็ให้อภัยน้องเขาด้วยนะคะบางทีน้องเขาทำไปโดยไม่รู้ตัว
อ่า
นะคะก็อยากให้ให้ให้อภัยน้องเขาด้วยนะคะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ได้
เพราะว่าคนเราก็ไม่ได้มีอะไรที่
อ๋อ
perfect ทุกอย่างค่ะ
จริงคนเราก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้าง
ผิดพลาดใช่ค่ะ
แล้วงี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ช่วยกันโหวตบ้างไหมฮะแบบทำวิธีไหนบ้างบอกเพื่อนๆบอก
เยอะค่ะเยอะเยอะค่ะทุกคนเลยค่ะ
แวดวงใช่ไหมครับ มีแบบทำโปสเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ทำโปสเตอร์ทำค่ะทำ
มีฮะมีมีครับเพราะว่ามีน้องสาวเขาก็เอ่อทำด้านกราฟิก
อ่า
นะฮะให้
แล้วก็พี่ก็มีลงพิมพ์อยู่ก็ช่วยกัน
อ๋อมีลงพิมพ์ที่ทำใบปลิวแจกเลยไหมครับ
<laughs> ประมาณอารมณ์นั้น
ครับผมแล้วสุดท้ายเลยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวีคแรกที่ปูน
ใช่ค่ะ
ครับ
จะขึ้นร้องเพลงเป็นเพลงแรกวันนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยอวยพรแล้วก็ฝากอะไรถึงปูนในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงลูกก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วปูนเป็นคนอ่าที่สนุกขี้เล่นอยู่แล้วนะฮะ ครับ
ก็ให้กำลังใจปูนะลูกนะสู้
โอเคครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความเลยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีนะคะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่นะครับแล้วก็คุณน้านะครับของหมวยลี่วีเก้านี่มาสีชมพูมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหมวยลี่เข้าบ้านไปแล้วสัปดาห์แรกคิดถึงไหมครับ
คิดถึงมากเลยค่ะ
ครับ
คิดถึงมากๆเพราะอยู่กันสองคน
แล้วว่า อ๋ออยู่กันสองคนอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอหมวยลี่ไปอยู่ในบ้านแบบนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างเวลาดูเขาผ่านทีวี
เอ่อส่วนหนึ่งคิดถึงแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นห่วง
อืม เป็นห่วงใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นห่วงทุกๆอย่าง
เรื่องอะไรไหมที่เป็นพิเศษที่เป็นห่วงหมวยลี่ตอนนี้
เอ่อ เรื่องการวางตัว
การวางตัวใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะการอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เป็นห่วงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการมีสมาธิในการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะก็เท่าที่แม่นั่งดูก็เป็นห่วงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาหมวยลี่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วกับในในรายการเนี่ย
ค่ะ
มีความแตกต่างกันไหมครับการใช้ชีวิตหรือว่าการ
อ๋อ แตกต่างค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาสบายๆถูกไหมคะเขาไม่มีเรื่องกดดัน
ครับผม อืม
แต่ว่าอยู่ที่นี่เนี่ย อาจจะมีเรื่องที่กดดันเขาบ้างอะไรเงี้ยรู้สึก
อืม
มองมองผ่านแล้วลูกหน้าเศร้าๆแต่ว่าก็อยากจะแบบเป็นกำลังใจนะคะ
คือคุณแม่ดูรู้ใช่ไหมเวลาเขาหน้าเศร้าแม่จะรู้ว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
พยายามพยายาม <laughs> ใช่อ่ะใช่เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาจนแบบรู้แล้วว่าเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จะจะทราบจากดูแค่แววตาค่ะ
ก็คุณแม่ก็รู้แล้วแววตาว่าตอนนี้หมวยลี่คิดอะไรอยู่ใช่ไหม
ก็รู้แล้วว่า ลูกอะไร อ่ะใช่วิตกอะไรอยู่ไหมคิดอะไรอยู่ไหมเราจะเราจะทราบนะคะ
แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยเขามีเรื่องการแบบทำโจทย์
อือฮึ
ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็มีความแบบมีการไประบายลงสมุดอะไรอย่างนี้ด้วยคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างเป็นห่วงไหม
แต่ในในสมุดอะแม่แม่ไม่ได้อ่านนะคะแต่ว่าเท่าที่แม่นั่งดูลูกเวลาลูกลูกทำออกมานะคะ
ครับ ครับผม
ก็นั่งน้ำตา
คุณคุณแม่แบบนั่งน้ำตาไหลใช่ไหมครับ
<laughs> คือคือแม่สงสงสารว่าคือแต่ก็บอกลูกนะคะก่อนที่จะเข้ามาว่า มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
อืม
แล้ว กี่คนที่ฝันอย่างเหมือนหนูอ่ะและหนูได้เข้ามาตรงนี้
ครับ อืม
ก็ทำให้มันถึงที่สุดทำให้ดีที่สุด
อืม
ทำไม่ได้มันอีกเรื่องนึงค่ะแต่ถามว่าเราพยายามหรือยังแต่เท่าที่แม่ดูก็
อืม อืม
เขาก็พยายามอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็รู้ว่าเขาทำพยายามเต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ เขาก็พยายามเต็มที่ที่จะทำให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะ
เราถ้าพูดถึงอ่ะให้คุณน้าลองพูดเรื่องโหวตบ้างคุณน้ามีช่วยโหวตอะไรบ้างไหมครับ มีการกระจายฐานเสียงว่าโหวตวีก้า
ครับ
หมวยลี่อย่างนี้
ก็เป็นกำลังใจให้หลานนะครับ
ครับผม
โหวตทุกทางทางทาง Facebook กระจายว่าหลานเราเนี่ย คือได้เข้า เอ เอฟ
สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับเอ เอฟ สิบเอ็ด ก็คือเป็นความฝันของหลานอยู่แล้วครับผม ก็ขอขอบคุณ True ที่ให้โอกาสหลานครับผม และก็ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศครับผม
แล้วสุดท้ายสุดท้ายเลยให้คุณแม่ฝากถึงหมวยลี่บ้างครับว่าวันนี้เนี่ยหมวยลี่จะร้องเพลงเป็นเพลงแรกแล้ว
ขอบคุณครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นโจทย์สัปดาห์แรก
ค่ะ
แล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากไหมแล้วก็เป็นห่วงอะไรเขาไหมให้คุณแม่พูดกับหมวยลี่ได้เลยครับ
ค่ะ คือแม่รู้ว่าหมวยอะไม่เคยยอมแพ้นะคะหมวยอยากทำอะไรหมวยก็ทำแบบเต็มที่นะคะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงเขาไม่เคยยอมแพ้เขาจะ
อืม ครับ
ถึงจะล้มเขาก็ลุกได้
อืม
ตลอดแล้ววันนี้แม่ก็หวังว่าหมวยจะทำให้ดีที่สุดนะคะอย่างที่หมวยตั้งใจสู้ๆนะลูกนะรักลูกนะคะ
นี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันข้างในครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับของนักร้องสุดหล่อเลยก็ว่าได้นะฮะน้องคิว วี สิบ นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในนี้ก็มาพูดคุยถึงคิวกันหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสัปดาห์แรกแล้วคิวเข้าอยู่ในบ้านคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ดูเขามีความสุขดีนะครับ เด็กๆทุกคนน่ารักหมด
อ่า
ก็ก็ดูเขามีความสุขดีครับ
แล้วคุณพ่อมีเป็นห่วงเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับเวลาที่ดูคิวเขาอยู่ในบ้าน
จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับผม
ถ้าสุขภาพเขาแข็งแรงเขาก็น่าจะสู้ได้ครับ
อ่า
ครับผม
แล้วมีคุณพ่อติดตามตลอดไหมครับมีการแบบช่วยโหวตยังไงบ้างมีการกระจายข่าวให้เพื่อนๆคุณพ่อหรือเพื่อนๆคุณแม่เนี่ยช่วยโหวตบ้างไหมครับ
ก็ก็ก็ช่วยให้เพื่อนๆช่วยกันอยู่ครับ ก็ขอแรงขอแรงจากหลายคนครับ
ให้ช่วยกันโหวต
ครับผม
ใช่ไหมครับผม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคิวไหมครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เขาจะได้ขึ้นเวทีคุณพ่อมีความคาดหวังยังไงกับคิวบ้างไหมครับในวันนี้
ก็เขาน่าจะทำได้ดีนะครับ อยากให้เขาทำได้ดีครับ
ครับ
อ่า ก็ให้กำลังใจเขา
ครับผม
ครับผม
แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยอยากให้คุณพ่อเนี่ย ช่วย บอกทางบ้านให้เป็นกำลังใจให้กับคิวแล้วคุณแม่ก็ได้นะครับให้ช่วยกันโหวตคิวในวันนี้เยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ขอให้ แฟนๆของคิวนะครับ วี สิบ ครับ ก็ช่วยโหวตหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
เห็นบอกว่ามีคุณครูเขาชมด้วยว่าคิวเสียงดี อันนี้คุณพ่อรู้สึกไงบ้างฮะ
อ่าอันนี้ให้แม่เขาบอก
ได้ได้คุณแม่ครับ
รู้สึกดีใจค่ะได้เห็นพัฒนาการของลูก
ครับผม
ก็อยากให้เขาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณแม่มีอะไรจะฝากถึงคิวไหมครับเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเนี่ยคิวจะขึ้นเวทีแล้วให้บอกกับคิวได้เลยครับ
อ่า ค่ะก็อยากให้คิวขึ้นเวทีแล้ว